บัมรถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนเหมือนมันบิดไม่ค่อยออก แล้วมันกินน้ำมันด้วย
เอารถไปทำอะไรมา
แต่ว่านี่กูเพิ่งไปซื้อน้ำมันเครื่องมาถ่ายเอง
อ๋อ กูว่าน่าเราน่าจะลองไปใต้ฟ้าดูไหม เราลองไปเช็คดูและเนี่ย บัมดูนี่ มันมีโปรโมชั่นน้ำมันเครื่องออกมาใหม่ด้วย แล้วก็อยู่ใต้ฟ้ามันมีช่างมือชำนาญอ่ะ ให้ดู ดูรถให้เราไหมล่ะ
ลองไปดูเดี๋ยวเพื่อน ไม่เสียหาย
ไปเพื่อน
ใต้ฟ้ามอเตอร์สวัสดีครับ
ว่าจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะพี่ ผมไปซื้อน้ำมันเครื่องมาถ่ายเองแล้วผมรู้สึกว่ารถมันฝืดรถมันกินน้ำมันนะครับ
โอ้พี่พอดีผมเห็นในเพจมอใต้ฟ้ามอเตอร์ปักเขามีน้ำมันเครื่องตัวใหม่มาครับ ตัวนั้นเลยพี่
โอ้ตัวนี้ดีครับ อ่า ตัวนี้เลยครับ YAMALUBE Premium เอ ที น้ำมันสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับ automatic ครับ คุณสมบัติดีมากครับ เพิ่มประสิทธิภาพการหล่อลื่น และรักษาชิ้นส่วน และเพิ่มอัตราเร่งได้ทันใจ และประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยครับ ของเอที
โอ้ได้มาตรฐานมากเลยครับ งั้นเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยครับ ผมต้องเดินทางอีกไกลพอดีครับ
วันนี้มันเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ที่ผมตามหาเลยครับพี่ เปลี่ยนเลยครับ
เอ ที Premium Plus น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดค้นวิจัยและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่น เหนือกว่าไปอีกขั้น ด้วยสารเพิ่มคุณสมบัติ Fusion Modifier เหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไป มาตรฐาน JASO MB เทียบเท่า เอ พี ไอ เอส เอ็น โดดเด่นด้วยคุณสมบัติที่มากกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป
YAMALUBE เป็นน้ำมันเครื่องแท้จาก YAMAHA
ใช้แล้วรู้สึกประหยัดน้ำมัน มากขึ้น สมรรถภาพ ในการขับขี่ดีขึ้น
โอเคค่ะ
ที่เปลี่ยนมาใช้เอ่อน้ำมันเครื่อง Yamalube เอ ที Premium ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องบิดคันเร่งเยอะรถก็ไป และที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
ที่ได้ใช้น้ำมันเครื่อง YAMALUBE เอ ที Premium รู้สึกว่าเครื่องขับลื่นขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ส่วนตัวชอบใช้ น้ำมันของ YAMAHA อยู่แล้วค่ะ